คุณป้าฟาดกลับค่ะ จากที่มีเหตุการณ์ประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องถ่ายคลิปของลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็บอสแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับว่าบ่อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเด็กๆนั่นล่ะพี่น้อง ห้ามเอาเด็กๆไปทำคอนเทนต์ซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกันมาเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวและมีคุณลุงได้ไปเม่นบอกว่าเอาลูกมาทำคอนเทนต์ทำไม และล่าสุดนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้ปรึกษาทางทีมงานนักกฎหมาย เพื่อทำการเรียกร้องสิทธิ์ในการดูแลลูกอ่าสิทธิ์ในการดูแลลูกเนาะพี่น้องเนาะและก็เรื่องทรัพย์สินสมบัติทั้งหลายที่ก่อนหน้านี้ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้ทำมาหาได้ระหว่างที่มีชีวิตคู่และก็เป็นเรื่องลูกๆนะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยงดให้บุคคลอื่นนำลูกๆทั้งสองเนี่ยไปทำคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็จับโยงไปถึงเกี่ยวกับกรณีที่ว่าลุงเนี่ยได้เข้าไปเม่นจนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องออกมาทำเรื่องนี้หรือไม่ ซึ่งก็ยังไม่มีใครมาตอบข้อความนี้เนาะแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเพิ่นก็บอกเราว่าทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและชัดเจน ต่อไปนี้ทุกคนจะได้เคลียร์ๆจะได้ไม่ต้องวนลูปอยู่ที่เดิมอืมนี่ก็คือคำชี้แจงจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ล่าสุดก็เห็นคุณป้าเคลื่อนไหวนะคะ คุณป้าก็ออกมาโพสต์ข้อความว่า ธุรกิจครอบครัวของฉันทำมาแล้ว ยี่สิบแปด ปี อาชีพที่พ่อแม่ฉันสร้างขึ้นมาทำให้ครอบครัวฉันมีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ คืออาชีพค้าขายเครื่องสีข้าวค่ะพี่น้อง อ่า หลายๆคนก็พุ่งเป้าไปว่าคุณป้าจะสื่อถึงอะไร หลายๆคนก็บอกว่าจะสื่อถึงว่าถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยยังไงก็มีกินมีใช้ใช่หรือไม่ หรือว่าบ่ได้เกี่ยวกัน เพิ่นแค่ต้องการออกมาบอกว่าตั้งแต่กี้แต่ก่อนเนี่ยพ่อกับแม่น่ะคือแม่เทพกับตาการเนี่ยเพิ่นมีธุรกิจกันอยู่แล้ว ก็คือธุรกิจโรงสีข้าวแล้วก็ขายเครื่องสีข้าวเนาะพี่น้องเนาะเป็นธุรกิจที่ทำมาหาได้ ยี่สิบแปด ปี ที่เฮ็ดให้ครอบครัวของเพิ่นเนี่ยมีอยู่มีกิน ที่มีเงินเลี้ยงดูลูกหลานมาจนฮอดทุกมื้อนี้มีเงินเลี้ยงดูบอสแพ้วกับป้ามาจนทุกมื้อนี้จังซี่บอกพี่น้อง ซึ่งบอสแพ้วนะคะ เพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ของป้าเหมือนกัน ได้คอมเมนต์ว่าและชีวิตนี้ไม่เคยเบียดเบียนใครอ่าซึ่งบอสแพ้วเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์เหมือนกันว่าชีวิตนี้ไม่เคยเบียดเบียนใครและเพิ่นก็แชร์คลิปแชร์โพสต์นี้ไป และก็บอกว่าคิดฮอดแม่เทพเนาะอ่าบางคนก็บอกว่าเฮงๆปังๆค่ะ เฮงๆปังๆเด้อจ้าป้า อืมบางหลายคนก็บอกว่าเฮงๆปังๆ อย่างที่เขาว่าถ้ารักกันไม่ได้ก็อย่าเกลียดกันเลย เป็นมิตรที่ดีต่อกันพี่น้องรักนะคะ เป็นกำลังใจให้ อืม แต่ก่อนพ่อเคยพาไปซื้อหินโรงสีประจำ เห็นแล้วคิดถึงพ่อจังเลย อืม หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ในโพสต์โพสต์นี้ ซึ่งคุณป้าน่ะ เพิ่นก็ออกอยากออกมาสื่อว่าแต่กี้แต่ก่อนน่ะ ธุรกิจของบ้านเพิ่นน่ะก็บ่แม่นการถ่ายคลิปถ่ายอีหยังเด้อพี่น้องบ่ได้การทำคอนเทนต์ลง YouTube หรือถ่ายคลิปลง Facebook แต่เป็นธุรกิจที่ครอบครัวเพิ่นเนี่ยทำมาแล้วกว่า ยี่สิบแปด ปี ที่สร้างขึ้นมาให้มีกินมีใช้มาจนฮอดทุกมื้อนี้ และเป็นอาชีพสุจริต เป็นอาชีพที่ไม่เคยไปเบียดเบียนใคร อ่า ป้าเพิ่นก็อยากจะชี้แจงและก็อยากสื่อตรงนี้แหละ เพิ่นก็คงคิดฮอดแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความที่แม่ก็จากไปเนาะ ยายเทพน่ะเราก็จากไปก่อนที่น้องนาริตะน่ะจะคลอดจั่งซี้นะ เพิ่น เพิ่นก็อาจจะโพสต์เพื่อรำลึกถึงความหลัง รำลึกถึงถ้าตอนแม่เทพอยู่จั่งซี้นะ คิดฮอดอยากให้แม่อยู่นะ ถึงตอนนี้ตอนที่ลูกทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว ตอนที่แม่เทพก่อนที่สิจากไปลูกๆก็ประสบความสำเร็จแล้วนั่นล่ะพี่น้อง บอสแพรวเพิ่นก็เฮ็ดคณะหมอลำยิ่งใหญ่แล้วล่ะ แต่ตอนนี้มันก็ใหญ่กว่าเก่า มันก็ประสบความสำเร็จกว่าเก่า ก็ยังอยากให้แม่เนี่ยยืนอยู่ในจุดที่เฮาประสบความสำเร็จอยู่ณปัจจุบันนี้ ป้าเพิ่นก็อาจจะโพสต์เพราะว่าคิดถึงแม่เทพก็ได้ที่ว่าแม่มาด่วนจากไปก่อน อยากให้แม่เห็นอีหยังมากมายเรื่องราวมากมายในชีวิตจั่งซี้นะคะพี่น้อง และเพิ่นก็อาจจะสื่อถึงว่าอ่าถึงถึงปัจจุบันนี้ถ้าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิป เพิ่นก็ยังมีอาชีพขายเครื่องสีข้าวอาชีพโรงสีข้าวเพื่อเป็นอาชีพที่ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็สิไปดราม่าดึงดราม่าว่าจะเปรียบเทียบว่าอ่าถ้าถ้าบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วอ่าก็ยังรวยอยู่คือเก่าบ่ทำธุรกิจขายเครื่องสีข้าวรวยกว่าถ่ายคลิปบ่จั่งซี้นะคะอ่าหลายๆคนก็บอกว่าหรือว่าจะสื่อถึงว่าอันขายมีธุรกิจรวยมาก่อนที่จะมาทำคลิปหรือเปล่าจั่งซี้นะคะพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าสู้ๆแม่แพ้วติดตามแม่และทีมงานตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นก็บอกแบบนี้ว่าให้สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สู้ๆป้ากับลุงสู้แม่แพ้วคือกัน คิดถึงสุดขีดก็ต้องปกป้องตัวเองบ้าง แม่คงภูมิใจที่ลูกทุกคนเข้มแข็งได้ขนาดนี้ ให้ผ่านปัญหาไปด้วยกัน พี่น้องจับมือกันกอดกันไว้แน่นๆนะ ป้า แม่ และอยากเม่นตอบบอกคนที่ไม่รู้จริงๆตั้งนานแล้ว ถึงบอสแพ้วนะ จะเลิกล้ำครอบครัวก็ยังอยู่แบบสบายๆ เพราะแพ้วพราวนะต้องสู้เงียบ เพราะอีกหลายชีวิตที่มาพึ่งใบบุญ ที่แม่เทพเป็นคนเริ่มคนก่อตั้งให้อีกหลายชีวิตในพื้นที่ได้มีกินมีใช้เลี้ยงครอบครัว สู้ๆไปกับน้องเด้อป้า สายเลือดยโสเฮาเข้มข้นอยู่แล้ว ข่อยเข้าข้างแพรวพราวไผสิเอามาลงข่อยก็มาโลดเด้ออยู่ในเมืองยโสนี่ล่ะ อืมข่อยลิโตน ลูกผู้หญิงนำกัน อ่า นี่นะคะ ก็เป็นคอมคอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์อ่าแฟนคลับนะคะ เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจบอสแพรวนะคะ ค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็หลายๆคนนะคะ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ อืม นี่แหละค่ะ ก็เป็นธุรกิจเนาะที่ป้าเพิ่นก็อยากบอกบ่ได้อยากบอกหรอกค่ะ เพิ่นก็โพสต์ข้อความนะคะ ใน Facebook ของเพิ่นเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่าอะอย่าว่าแต่เพิ่นเนี่ยถ่ายคลิปกับหลานเพื่อที่จะมีรายได้ แต่ว่าธุรกิจที่เพิ่นทำอยู่ทุกมื้อนี้จนปัจจุบันนี้ก็มีที่เลี้ยงครอบครัวเพิ่นมาตลอดอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ปีเนาะธุรกิจนี้ทำมาแล้ว ยี่สิบแปด ปี หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้กินอิ่มกินเต็มก็คือธุรกิจโรงสีข้าวถึงแม้มื้อนี้ป้าสิบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ตาม แต่ป้าก็ยังมีธุรกิจที่ทำมาหาเลี้ยงชีพได้ต่อไปก็คือธุรกิจของครอบครัวนะคะ พี่น้องป้าเพิ่นก็อยากจะบอกทุกคนเนาะหลายๆคนก็สิมาด่ามาว่าเอ่อเรื่องกีดกันแน่เรื่องอันบ่บ่ให้หลานทำคอนเทนต์กับอ่าทางพ่อแน่จั่งซี้นะป้าเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้สนใจเรื่องดราม่าณตรงนี้อ่ะตัวป้าตัวป้าเองบ่ได้สนใจดราม่าณตรงนี้ เพราะเพิ่นรู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่นทำอิหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะเออก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าธุรกิจของเพิ่นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันที่ทำมาหาได้ทำมาเลี้ยงครอบครัวมาจนฮอดทุกมื้อนี้และบ่ได้ไปเบียดเบียนไผบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนแล้วก็บ่ได้ไปฆ่าไผตาย ก็คือธุรกิจโรงสีข้าวธุรกิจขายเครื่องสีข้าวที่ทำให้ทุกคนลืมตาอ้าปากได้จนมาฮอดทุกมื้อนี้และแม่เทพกับบอสแพรวก็ก่อตั้งวงหมอลำมาให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องศิลปินทุกคนในคณะหมอลำก็เพราะแม่เทพกับบอสแพรวเนี่ยเพิ่นก่อตั้งร่วมกันมาเนาะพี่น้องเนาะในความหมายที่อ่าหลายๆแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยได้มาคอมเมนต์นะคะพี่น้องสาวบอแบกก็ขอให้ทุกคนนะคะคอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะพี่น้องเนาะบ่พาดพิงถึงผู้ใดไม่สร้างความเสียหายให้ใครเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาคอมเมนต์เอามาโพสต์ของคุณป้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้แหละค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ